หลังนี้นะคะคือบ้านเดี่ยวนะคะ เกือบ 90 ตารางวาค่ะ ที่อยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้าสายสีส้มค่ะ เราอยู่กันที่คาซ่าวิลล์รามคำแหงวงแหวน1นะคะ เป็นโครงการที่ตั้งอยู่ถนนราษฎร์พัฒนาซอยมิสทีนค่ะ จุดเด่นของบ้านหลังนี้เลยนะคะ เป็นบ้านหลังมุมนะคะ หลังริมนะคะ แล้วก็หน้าบ้านหันทิศเหนือจะไม่ร้อนค่ะ เป็นบ้านที่ตกแต่งไว้อย่างสวยงาม สภาพบ้านดีมากๆค่ะ พอเป็นหลังริมนะคะ ก็จะมีพื้นที่ด้านข้างนะคะ ที่เอาไว้จัดสวนก็ได้ค่ะ หรือไว้เอาเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจได้เลยค่ะ โครงการนี้นะคะอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้าสายสีส้ม ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิ ใกล้โรงเรียนเตรียมอุดมน้อมเกล้า ใกล้ถนนเลียบวงแหวน ถนนรามคำแหงนะคะ ถนนร่มเกล้าสุวรรณภูมิค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ เนื้อที่ดิน 89.3 ตารางวาค่ะ และมีพื้นที่ใช้สอยนะคะ 203 ตารางเมตร หน้าบ้านจะหันหน้าทิศเหนือนะคะ แล้วก็บ้านหลังนี้มีด้วยกันทั้งหมด 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ และมี 1 ห้องทำงานค่ะ สามารถจอดรถในบ้านได้ 2 คันนะคะ หลังนี้เราจะขายพร้อมเฟอร์นิเจอร์ built-in นะคะ แล้วก็แอร์ทั้งหมด 6 เครื่องค่ะ คาซ่าวิลล์รามคำแหงวงแหวนนะคะ เป็นบ้านเดี่ยวบนถนนรามคำแหงซอยมิสทีนค่ะ เป็นเครือของ Quality House นะคะ และอีกหนึ่งจุดเด่นเลยนะคะ ของโครงการนี้คือต้องบอกว่าเป็นโครงการนะคะที่สามารถเชื่อมต่อไปยังถนนกรุงเทพกรีฑาตัดใหม่นะคะ หรือเรียกว่าถนนศรีนครินทร์ร่มเกล้านะคะ ภายในระยะเวลาไม่ถึง 10 นาทีเท่านั้นค่ะ สำหรับหมู่บ้านนี้นะคะ ก็จะมีคลับเฮาส์สระว่ายน้ำ ฟิตเนส สวนสาธารณะ CCTV บันทึกการเข้าออกนะคะ แล้วก็มีรปภ. 24 ชั่วโมงค่ะ หากคุณลูกค้าท่านใดสนใจโครงการนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามานัดชมบ้านได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ